ครับ วันนี้ผมจะพามาชม สวนของน้าครับ เกษียณออกมาแล้วเขาอยู่แกจะอยู่ในสวนตลอดพื้นที่ตรงนี้ก็อยู่แถวปทุมนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเจอแกที่ทำ เกี่ยวกับการเกษตรครับไม่ใช่เกษตรจริงจังครับเกษตรเพื่อหลังเกษียณนะครับ รายได้หลังเกษียณที่ไม่อยู่นิ่งครับไปดูตามไปดูคนไม่อยู่นิ่งครับ ครับนี่ไงครับแหน รอผมนิดนึง ว่าไงครับเนี่ยทำอะไรวันนี้
ตอนนี้ก็เช้ามานี่ก็จะรดต้นไม้ตามปกติ คือเราหลังเกษียณแล้วเราก็ออกกำลังกายไปในตัว คือ ปลูกผักกินครับ ปลูกข้าวโพด ปลูกมะม่วง ผสมผสานเหมือนพ่อหลวงเราครับ
ครับอันนี้ข้าวโพดอะไรนะ
อันนี้ข้าวโพดสีม่วงครับ สีม่วงของเกษตรเขาขึ้นได้เกษตรได้พันธุ์เกษตรมา
อ๋อ แล้วอันนี้
เขามีแบบว่ากินดิบกินสุกได้ครับ
โอ้
นี่ครับเนี่ยก็นี่ออเดอร์หมดแล้วครับ
ใช่
อย่างนี้ออกมาออเดอร์หมดร้านส้มตำไอ้ผลไม้เขาจะขอซื้อไว้เลย
งาน
ก็ปลูกลองปลูกดูครับว่าปลูกหลายรอบแล้วล่ะ
อ๋อ
แล้วก็มีตลาดรองรับเนี่ยมันม่วงทั้งแม้กระทั่งโคนเลยครับรากเนี่ยดูสิครับ
อ๋อ
ไม่ต้องดูแลมากครับ หลุมละ2 ต้น เพาะใส่ถุงก็มาลงได้เลย
อื
นะครับเนี่ยออกฝักนี่ออกดอกแล้วครับ
ม
เริ่มออกดอกแล้วครับ
อ๋อ
45 วัน
เห็นโอ้โห
45 วันนี้ก็ เก็บได้เลยครับ
โอ้สีผ้าเนี่ยเดี๋ยวพาชมมีโอ้โหเห็นหลายอย่างอะ
นี่ครับ ขนุนก็มีครับ
ขนุนพันธุ์อะไรเนี่ย
ขนุนนี่ของพระเทพเขาครับที่รับเสด็จเขาจัดที่เกษตรเขาไป รับเสด็จเขาก็ไปปลูกก็แจกชาวบ้านเสร็จเขาก็ติดมาฝากผมทางเกษตร
อืมแล้วก็มีกล้วยมีมะม่วง
มีกล้วยมีมะม่วงครับนี่ครับนี่มะม่วงน้ำดอกไม้เบอร์ 4ครับน้ำดอกไม้เบอร์
พื้นที่
4ครับ
พื้นที่กี่ไร่นะ
ไร่เดียวครับ
โอ้โหนี่พื้นที่กี่ไร่ไอ้ไร่เดียวนะครับเนี่ย
ครับเนี่ยครับดูพริกขี้หนูมีครับเนี่ยมาดูพริกขี้หนูก็มี
โอ้โห เนี่ย โอ้
ปลูกแซมหมดครับทุกอย่างพริกขี้หนู
อันนี้พันธุ์อะไรนะ
น้ำดอกไม้เบอร์ 4ครับ
โอ้ดีบุตรสีทองอ๋อนี่
น้ำเบอร์ 4เนี่ยดูที่พริกขี้หนูครับเราไม่ต้องไปนั่นครับ
ที่หนุน ที่อยู่ในมะม่วง
เราผสมผสานหมดในต้นมะม่วง
เห็นเสียงปลาอะไร
ในต้นนั้น มีปลาครับปลาก็มีโน่ปลาในบ่อในร่องก็มีปลาครับ
ปลา อ๋อนี่ในร่องอ่ะ อ๋อโอ้อันนี้โอ้โหขนุนต้นใหญ่
ใน เนี่ยขนุนนะลูกครับนะลูกมัน
โอ้อันนี้
กำลังเพิ่งออกนะตัดไปหลายรุ่นแล้ว
อ๋อ อันนี้ก็มะ
นี่ครับมาทางนี้มะม่วงทั้งนั้นนะครับผมปลูกแซมไว้หมดครับ
อ๋อ อ๋อ
ผสมผสานหมดครับ เนี่ยมันจะเก็บได้อีกอาทิตย์ก็เก็บได้แล้วครับเหลืองหมดละ
อืม
เหลืองหมดแล้วครับ แล้วก็มะนาวมี
อ่า
มะนาวมีหมด มาดูพันธุ์
อ๋อ อันนี้พันธุ์อะไรนะ
นี่มะม่วง เบอร์ 4ครับดูลูก
อ๋ออันนี้ไอ้เบอร์สี่น้ำดอกไม้เบอร์สี่
เบอร์ 4 ครับ น้ำดอกไม้เบอร์ 4ครับมันจะเป็นดกทั้งหมดนะครับเลยนะนั่นกล้วยดูกล้วย นี่กล้วยน้ำว้า
อ่องมะลิอ่องน้ำว้า
มะลิออก
มีแต่ของกิน
กินครับเราปลูกผสมผสาน
ธรรมชาติ ลูกค้าจองตลอด ออเดอร์เข้า
นี่ก็
ทุกอย่าง
มะม่วงเนี่ย มันคุณสีครับอันนี้กินดิบครับมันคุณสีกินดิบครับอันนี้กินดิบนี่ก็จะเก็บออเดอร์หมดแล้วครับ
อันนี้มันคุณสี เดี๋ยวก็เก็บส่งลูกค้า
ลูกค้ากินติดเก็บส่งลูกค้าครับนะอย่างนี้ครับ ของเราเนี่ยครับได้หมดครับไม่ต้องค้ำครับเนี่ยไม่ค้ำไม่อยู่ครับ เนี่ยไม่ค้ำไม่อยู่ติดหมด
อ๋อนี่อันนี้ปล่อยปลาอะไรเนี่ยไป
อันนี้ปลาหมอชุมพรครับ
หมอชุมพรในร่องสวนเราส่งเอาน้ำขึ้นมาเก็บไว้
เนี่ยปลาหมอชุมพร
แล้วก็ปล่อยปลาด้วย ญาติพี่น้องมา
นี่ครับนี่เป็นเศรษฐีทวายครับตัวนี้เศรษฐีทวายตัวนี้
ได้จับ เป็นกิจกรรมของครอบครัว อันนี้เศรษฐีถวายครับ
นี่ครับเศรษฐีทวายครับออกทั้งปีครับ
อันนี้ขึ้นชื่อ ออกทั้งปี
ออกทั้งปีครับ
อร่อย อร่อย
นี่แหละ
เนื้อดี หวานกรอบ
หวานครับกรอบ
กินสุกได้ดิบได้
เราจะ รีบได้เนี่ยดูที่ก็ไอ้นี่ก็มีหมดครับ พริกขี้หนูเราปลูกแซมไปหมดเลยเนี่ยพริกขี้หนู ดูสิมีหมดครับ เราจะปล่อยที่ว่างครับ มะนาวนี่มะนาว นี่มะกอที่ตอนเมื่อวานเนี่ยมะกอที่ตอนเมื่อวานเนี่ยที่ตอนไว้แล้วก็ดูเนี่ยที่ตอนเมื่อวานมะนาวอันเนี้ย
อันนี้ ที่เราตอนกันเมื่อวาน
ที่ตอนเมื่อวานเนี่ยครับเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วครับอีกประมาณ15 วันลากออกก็
เดินแล้ว
เรียบร้อยขายได้ครับเนี่ยกิ่งแค่นี้ครับกิ่งละ100ครับออเดอร์หมดละ
พันธุ์ฮอลแลนด์เนาะ
อันนี้ฮอลแลนด์ครับ
ไทยเรียกอะไรนะ
ไทยก็ปักไม้ลาย
ปากไม้ลาย
ปักไม้ลายนี่เดี๋ยวดูมะนาว นี่เป็นพิจิตร เป็นพิจิตร2ครับ เนี่ยเป็นพิจิตร2ครับมันจะเป็นพวกนี้ มีหมดครับของเราจะไปปล่อยที่ว่า
อันนี้อะไรที่กำลังออกลูกตอนเต็มหมดเลย
อันนี้น้ำตาลทรายจีนครับ
น้ำตาลทรายกินเนื้อเป็นไงบ้าง
เนื้อขาวเนื้อขาวหวาน
เนื้อขาว หวาน เทียบกับหวานเท่าอกล่องไหม
อกล่องเลยเท่ากับเนื้อเดียวกับอกล่องแต่นี่ไม่มีเสี้ยน
อ๋อ ไม่มีเสี้ยนตัวนี้ โอ้โหงั้นถ้าใครสนใจที่อยากได้พันธุ์เนี่ยกิ่งพันธุ์อะไรติดต่อได้ใช่ไหมนะ
ให้ติดต่อได้ครับ
เบอร์อะไรเบอร์อะไร
080 2577824
ชื่อ จ่าหดใช่ไหม
ครับ
จ่านะครับเกษียณมาแล้ว
นี่ครับน้ำดอกไม้สีทองตัวนี้น้ำดอกไม้สีทองก็ออกทั้งปีครับมีจริงครับนี่น้ำดอกไม้สีทอง เนี่ยออกทั้งปี
ลูกก็มีออเดอร์กิ่งพันธุ์ก็มีออเดอร์
มีหมดครับแต่ทำไม่ทันคนเดียว แต่ทำไม่ทันเนี่ย
<laughs> เขา อ๋อนู่น
มาดู
ย้อย
เดี๋ยวออกไปข้างนอกมาดู เนี่ยดูครับไม่มันตกไปข้างนอกหมดเยอะ
ใช่ใช่
ข้างบนก็มีเยอะไปถ่ายข้างบน นี่มะพร้าวมาต่อไปก็เป็นมะพร้าว
นี่เดี๋ยวดูมะพร้าวกี่ปีมะพร้าวไอ้ชุดเนี้ย
มะพร้าว 3 ปีครับ
ฮะ
ได้กินมาได้ 3 ปีมาแล้ว
กี่ 3 ปี
3 ปีออกแล้วครับรอบ
เนี่ย ปลูก
3 ปี
ตั้งแต่ปลูกมา3 ปีนะครับเนี่ยสูงประมาณ2 เมตร
เนี่ย
โคนถึงคอก็ประมาณ2 เมตร
แล้ว 3 ปีนะอยู่ตรงนี้ครับเราเปิดก็ร่องไว้ไม่ให้มันลากไปยุ่งกับตัวอื่นครับ
ใช่เนี่ย
อยู่ริมบ่อให้มันอยู่ริมบ่อครับ
ให้อยู่ในริมบ่อตรงนี้อย่า
ไม่ให้ลากมันครับ
ทำเขตแดนไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกันกับมะม่วงกับขนุนตรงเนี้ย
เดี๋ยว ไม่ยุ่งเลยให้มันมาอยู่
โอ้โห น้ำ
ติดกันตลิ่งไปเลย
3 ปีมะพร้าวน้ำหอมที่
ทานน้ำหอมครับเมื่อวานก็กินแล้ว
อร่อย หวานอร่อยครับ เนี่ยอันนี้ก็ปล่อยปลาครับ
นี่ปล่อยปลาครับปลาอยู่แล้วก็ปลูกผักลอยน้ำ
ปลูกผักลอยน้ำ เสียงนกเสียงหนูธรรมชาติมาก
ปลูกผักลอยน้ำ
อันนี้ ชอบ
นี่มันคุณสีครับอันนี้ก็มันคุณสีนี่เราก็กันไว้เนี่ยลูก
เนี่ย
ห่อไว้
เต็มกระบอกแล้ว
แต่ก็บอกเลยครับเนี่ย
กันแมลงแล้วก็กรอบด้วย
คือกันหนูกันอะไรของเรามัน
ทำให้ผิวสวย ลูกค้าชอบสีสวย นี่ปลาเริ่มแล้ว ครับ เนี่ยครับ เดี๋ยว นะเราจะพาชมไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวผมจะปล่อยภาพให้ดูไปเรื่อย
ดูสิมาดู มีหมดขนุน
นะครับ นี่ก็ขนุน
มะม่วง มีหมด
มะม่วง
เนี่ยคืออาศัยว่าเราให้มันร่มเย็น
ลม
ไว้พักผ่อน
ไม่ได้ออกไปไหนเลยอยู่แต่ในสวนเขาเนี่ยโทรมาเขายัง ปิด เนี่ย โลกแตกเขาก็อยู่ได้อยู่เนี้ย
บอกโควิดไม่ต้องไปสนใจ
ไม่ต้องใส่ไอ้สนใจโลกภายนอกเลยเนี่ยอย่างเงี้ยอยู่เนี่ย ผมก็นั่งกินข้าวตอนกลางวันอยู่เนี่ยที่กระท่อมตรงเนี้ยเนี่ยอากาศดีๆมากหลับแบบเพลินเลยมาทำงานมานี่เหนื่อยผมก็แวบเนี่ย มากันนะเขาก็จะทำงานของเขา เนี่ยทำกิ่งไม้เนี่ย จากที่ไม่เคยทำเดี๋ยวนี้เขา โอ้โหยิ่งกว่าเกษตรกรเลยครับเนี่ย แบบสุดๆไปเลยอ่ะผมมาเห็นแล้วเนี่ยโอ้โห วิ่งไปวิ่งมาผมก็ผ่านมาแวะชม อยู่เรื่อยแต่วันนี้ขอ ลงคลิปให้เพื่อนๆที่คิด หลังเกษียณน่ะ พวกนี้น่ะมันน่า
หรือวางแผนนะ
ต้องวางแผนในการทำการเกษตรหลังเกษียณนะครับ ทำอะไรเพราะว่าเกษียณเนี่ยมันจะเงียบเหงานะครับต้องมาคุยกับต้นไม้เนี่ยอยู่กับต้นไม้คุยกับต้นไม้ตื่นมาเนี่ยเห็นเนี่ย จากที่เคยทำงานประจำนะ ตอนนี้ เขามาทำเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยหน้าตาเขายังกับเด็กเลยตอนนี้หน้าตาเขาเบิกบาน
นี่มานี่เลยนี่มา มาดู
เขามีความสุขที่ขายแล้วก็เจอคนแล้วก็
นี่
จำหน่ายบ้างเพื่อนฝูงญาติพี่น้องมาสวนนะโอ้โห
นะคืออันนี้ก็ฝรั่งกิมจูกับแป้นสีทองเนี่ยกิมจูแป้นสีทองเนี่ยจะปล่อยให้มันออกลูกนี่เราต้องเด็ดยอดออกครับเพื่อ
อันนี้กิมจู อ๋อ
ดอกให้มันแตกดอกเนี่ยมันก็ออกดอกอย่างนี้ครับต้องเด็ดมันมีเทคนิคครับเนี่ย
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อ
มันมีเทคนิคครับต้องเด็ดยอดหมดทั้งหมดเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
ดูที่แล้วปลูกไม่ต้องว่าผมจะดูที่เนี่ยไม่ลูกค้าไม่มาเนี่ยมันก็ออกหมดถ้าเด็ดปั๊บเนี่ยมันจะออกดอกอย่างนี้ครับเนี่ยดูดิ
อ๋อ อ๋อ
นี่ออกแล้วมันออกตั้งแต่โคนเลยครับถ้าเราดอกเป็นถ้าปล่อยมันสูงมันจะสูงไป
อ๋ อ ใช่
ถ้าทำกิ่งก็รีบทำได้เลยนะครับเนี่ยกิ่งกำลังสวยเลยทำกิ่งขาย
ได้ทั้งลูก
ได้ทั้งลูกได้ทั้งกิ่งครับ
ได้ทั้งกิ่งทำกิ่ง
เนี่ยดูดิอันนี้ตอนนี้ก็ออกอันนี้ก็ออกแล้ว นี่ออกแล้วเนี่ยยังไม่นี่ออเดอร์มาแล้วเนี่ย นี่ก็ออกรากแล้วเนี่ยนี่ฮอลแลนด์ตัวเนี้ย
อืม อันนี้
เนี่ยดูสิออกแล้วออกรากแล้วเนี่ยครับก็ตัดไปชำอันนี้แค่20 วัน ออกแล้ว นี่ออกรากแล้ว20 วัน นี่ แล้วก็ตัดตรงนี้ไปชำเดี๋ยวตรงนี้มันก็แตกขึ้นมาอีกเนี่ยอย่างนี้ครับเนี่ยดูที่เนี่ยครับมันจะแตกนี่ก็ตอนได้อีกเนี่ยนี่ก็ตอนได้อีก1 2 3 4 กิ่ง พอตัดตัวนี้ไปตัวนี้ก็ตัดทิ้งอันนี้มันก็จะแตกไปอีกเราทำกิ่งขายครับ กิ่งแค่นี้กิ่งละ100แล้วครับ พอรสชาติมันดีพัน
ฮอลแลนด์ ฮอลแลนด์ฮอลแลนด์ ครับเดี๋ยว คลิปนี้ดูดีๆก่อนนะครับเนี่ยสังเกตดีๆเนี่ยเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวติดตามต่อไปเพราะว่าเกษตร เขาจะใช้เกษตรอินทรีย์นะไอ้จุดนี้ที่นะทำเนี่ยนะครับครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
เนี่ยดู